เฟซบุ๊กก็เห็นคอมเมนต์ ต่างๆนะครับหลายๆคอมเมนต์เนี่ย บอกว่าโอ้คุณหมอป่วย คนนี้ป่วย คนที่สามป่วยนะต้องบอกว่ามันมัน มันทำให้ผมรู้สึก hurt หน่อยนะทำให้ผมรู้สึกแบบคล้ายๆแบบ แบบเอ่อ overlook หรือคนดูข้ามผมเนี่ย คืองี้นะคนนะฮะ มันต้องมีเกิดแก่เจ็บตายใช่ไหมคนเกิดมาเราก็ป่วยได้ นะครับแล้วเราก็หายได้เราก็ดีขึ้นได้แล้วก็เราก็มีสุขภาพที่ใช้ได้ใหม่ได้นะครับคนป่วยแล้วก็คนก็หายนี่คือคือชีวิต ธรรมดาของเราใช่ไหมครับ แต่ว่าเนี่ย การที่จะมาดูว่าคนไหนป่วยหรืออะไรต่างๆเนี่ย หรือหรือให้ name tag หรือ label เนี่ย ชื่อป้ายชื่อของผมนี่คือคนป่วยต่างๆเนี่ยผมไม่ชอบ มันไม่ถูกต้องเรามาดูดีกว่าว่าคนนี้เนี่ยสามารถที่จะ รับใช้ พี่น้องยังไงสามารถช่วยพี่น้องยังไงนะครับ